บาโว บาโว สู้ๆเด้อคุณหมอเด้อ สู้ๆเด้อคุณหมอ สู้ๆเด้อคุณหมอ <laughs> สู้ๆสู้ๆบาโว
บาโวบาโว
สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อ
กูเฮ็ดบ่เป็นสู
<laughs> คำมา สองทุ่ม ทุกมื้อ แปดโมงแลงทุกมื้อให้กำลังใจคุณหมอเด้อ ให้กำลังใจคุณหมอ คุณหมอสู้ๆคุณหมอสู้สู้ สู้ๆเด้อคุณหมอเด้อ อืม ทุกแรงทุกแรงทุกแรง ทุกแรงคงเขตบ้านเฮาเจอกัน สองทุ่มสองทุ่ม แปดโมงแรง
มันคอยไว้แท้เพจนี่
อืม
ใต้ไฟพร้อมแล้วหมดนะ
วะ
นั่น ใต้ไฟใต้ไฟแล้วก็มาเคาะ
อืม บาโวบาโว บาโวบาโว บาโวบาโว
ไฟงาม
คุณหมอสู้สู้
<laughs>